สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้าๆ ของอีกวัน ที่เราจะลุยงานหลวงกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานช่วงเย็นนะคะ มีฝนตกนะเอ่อแต่ข้อดีของฝนตกก็คือแค่ดับฝุ่น ไม่ได้ฝนตกแรงถึงขนาดที่แบบว่า เอ่อน้ำไหลหลากเออ ก็คือดับฝุ่นได้โอเคเราก็โอเคโล่งไปนิดนึงเนาะทุกคนเนาะอ่ะ morning ไปถึง FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เออเป็นยังไงบ้างคะหน้างานของแต่ละคน ยุ่งยากเหมือนเจ๊พึ่งไหม แต่ที่เดิมนะคะที่ที่ได้เทเมื่อวานนี้คือ คือลงไม่ได้ เพราะว่าหัวหน้า ขุดดินที่มัน มันปน ปนดินเลนอะดินแห้งบวกดินเลนมาทีนี้มันพอโดนฝนปั๊บทีนี้คือมันเป็นเหมือนดินน่วมนะคะ ทุกคนคะเราก็เลยต้องเปลี่ยนสถานที่เทอ่าสถานที่เทตรงนี้ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะคะ อยู่เราเอาดินมาเทที่หน้าวัด สายโทสิบสองใต้อ่านี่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 หน้าวัดสายโทสิบสองใต้จ้ะนี่เราก็จะจะเทให้มันเป็นเพราะว่าตรงนี้เป็นหลุมใช่ไหมเราจะเทให้เสมอกับพื้นของคอนกรีตนี่มาถึงกำแพงตรงนี้นะคะเนื้อที่ที่เราเทก็ก็ถือว่าโล่งพอสมควรอืมก็เลยสั่งหัวหน้าจร๊ยบอกว่าหัวหน้า เอาดินแห้งๆมาให้เจ๊หน่อยสักสี่โอ้สักหกเที่ยวอ่าหัวหน้าจร๊ยก็จัดให้ค่ะ ดินแห้งหกเที่ยว ทีนี้พออ่าตาต้าดันทางขึ้นลงเสร็จใช่ไหมคะทีนี้ก็ถอยอัดได้เลย อ่างานรถไถเราก็จะง่ายขึ้นนี่ถึงว่ามันจะเป็นดินเปียกก็ไม่เป็นไรให้แต่ว่า อ่าอย่างน้อยเราได้ทำที่ที่ที่ลง standby ให้ทุกคนพร้อมแล้วอ่ะรถมากี่คันตอนนี้ก็ไม่อะไรแล้วเทได้เลยไม่ต้องคอยคิวกันเนาะ เราก็ลุ้นกันไป อ่ะคอยดูว่าเที่ยวแรกจะเป็นยังไง อ่ะเราก็อยากให้ลองดินแข็งๆตรงนี้ดูซะก่อนเนาะลองดินพูดง่ายๆก็คือว่าลองดิน อ่าลองดินดูหน่อยว่าเทตรงนี้น่ะ มันจะโอเคไหม นี่เรา เอ้าดินแห้งเด ดินแห้งไปนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปอีกไปอีกไปอีกไปนู่น นึก นึกว่าแต่ดินแห้งหมดแล้วไปเลยไปเลยเอ็ก นี่หัวหน้าจัดดินแห้งมาอีกใช่ไหม ถูกใจเจ๊พึ่งจ้า อ้าว ขอบคุณนะคะขอบคุณเฮียสาที่เอ่อให้รถมาร่วมเราอีก อ้าว ไปเลยซ้ายเลยซ้ายเลย อ่ะ ซ้ายไปซ้ายอีก ชิดเลยเหรอ ชิดเลยเหรอ พอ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  ยกได้ไหมอ่ะ ได้ใช่ไหม อึ๊บโอเค นี่ ท่อใหญ่ๆก็มาจ้าดินแห้งๆก็มาจ้า เอาจัดเลยหัวหน้าจร๊ย จัดเลยทีมงานเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อ เพื่องานเราจะได้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะถึงจะฝนพรำก็อย่างน้อยก็ไม่ได้ฝนมาแรงฝนแค่กลบฝุ่น เออเราก็มีแรงไปนิดหนึ่งเนาะ คืออย่างน้อยเราก็ไม่ได้โดนฝุ่นแบบไปถูก อ่าบ้านเรือนประชาชน <laughs> เราก็เกรงใจเขานะคะไม่ใช่เราไม่เกรงใจเขาแต่เรายินดีที่ ที่เราได้มาขุดแล้วก็เอาดินมาถมให้นะคะเรายินดีมาก เอ่อที่ได้มาทำให้ และแล้วงานเราก็น่าจะเดินหน้าไปได้ด้วยดี บรรยากาศวันนี้ อย่าเพิ่งฝนนะคะ <laughs> ฝนได้ไม่ว่ากันฝนได้แต่อย่าฝนแรงเนาะฝนแค่กลบฝุ่น เออถ้าอย่างเงี้ยโอเค ยวนยวนกันไปได้เนาะเพราะว่ามันถึงฤดูกาลของมันอ่ะตาต้าใส่ดันวันนี้ยกกับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอ่อของ <coughs> คันนี้มาจาก สายโทหกใต้ อ่าของเฮียเวิร์ดนะคะเฮียเวิร์ดชื่อเฮียเวิร์ดอ่าส่วน อ่าจอห์นเดียเมื่อวาน จอห์นเดียเมื่อวานนี้ ไม่ ไม่ได้มาค่ะเพราะว่าติด ติดงานไถ ไถสวนอยู่ห้าสิบไร่ อ่ะเราก็เลยแต่เราก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เขามาเมื่อวาน แห้งไหม แห้งไหม เออแห้งเอาลงนี่เลยก็ได้ กลบเลยไง เอาออกเหรอกลบไหม ได้ไหม โอ้ก้อนหินก้อนหิน มาเลย ซ้ายเลยซ้ายสุดสุดสุด ตรงมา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  เอกเอก เฮ้ เอ วันนี้ วันนี้หน้างานเราจะยากจะง่ายเราไม่รู้อะแต่เรามีพลังแล้วทุกคนค่ะและขอส่งต่อพลังนี้ไปถึง FC ทุกคนนะคะ การพูดเสียงดังของเจ๊พึ่งมันทำให้เจ๊พึ่งมีพลังถ้าเสียงมันหนวกหู หรือว่าต้องลด limit เร็วๆก็ต้องขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะเพราะเจ๊พึ่งมีความรู้สึกว่า ถ้าเจ๊พึ่งได้ได้ได้พูด พูดแบบแต่ไม่ใช่ว่าพูดจนไม่ไม่เข้าหูใครนะแต่ด้วยความที่การเพิ่มพลังของตัวเองนี่คือวิธีการเพิ่มพลังของตัวเองนะคะ เนาะ <laughs> ทุกคนเข้าใจเจ๊พึ่งนะโอ้ยอะตาต้าก็ดันไปจวดไปเนาะ จนกว่ารถไถ เราจะซ่อมเสร็จอืม รถไถเราซ่อมเสร็จเมื่อไหร่เราโอ้โอ้โอ้ รถไถเราซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย โอ้ยยังไม่ได้ถอยเลยโอ้ยเปียกแล้วเปียกแล้ว เล็ก เล็กมันไม่รู้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือ ดินเปียก อ่ะเปียกก็กองค่ะแล้วทีนี้ก็ค่อยให้รถไถ ปาดแลบๆไป อย่างน้อยไม่ให้ตรงนี้มันเป็นหลุมนะทุกคนค่ะ เราก็มีกำลังใจทำต่อไปเพราะว่าหน้างานเรามันมีที่แก้ไขสถานการณ์ได้เนาะทุกคนค่ะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานเรืองแสงทีมงานบุญรอดทีมงานไร้สังกัดก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนให้กำลังใจมานะคะเราขอส่งต่อกำลังใจไปถึง FC ทุกคนทุกท่านให้มีความสุขกับการทำงานให้ มีกำลังใจเนาะสู้ต่อไปค่ะทุกคนค่ะตราบใดที่ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปคำเขาว่ามาเนาะอ่ะ สบายใจแล้วค่ะมีที่ลงดินอย่างอย่างสบายใจถือว่าสบายใจมากเลยอ่ะใช่วันนี้หนูโล่งมากเลยทุกคนจ้า จะพึ่งโล่งโล่งแบบฟิวไปเลยค่ะอ่ะส่วนเจ้าตาต้าก็ได้รถไถ คันนี้มาถึงจะเล็กแต่กระทัดรัดมากเลยอ่ะช่วยดันเพราะว่าน้องที่ขับรถไถมาก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่อ่ะพูดง่ายๆก็คืออ่ะช่วยให้พี่ต้าพี่ต้าช่วยพี่กีตาร์คือพอทำได้เนาะเดี๋ยวให้ขอรถไถของพี่ต้าเอ่อช่างมาทำแล้วก็ค่อยช่วยกันสับเปลี่ยนกันขึ้นไปเนาะช่วงนี้ก็สับเปลี่ยนกันไปก่อนเอ่อร่วมด้วยช่วยกันค่ะอ่ะโอเคเจ๊พึ่งก็จะ bye bye แล้วนะขอบคุณทุกทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยไปนะคะสวัสดีค่ะ